เอาขึ้นจับได้ให้มันออกเลยครับ จับได้เลย มันออกเลย
กินข้าวด้วยกันนะครับผมวันนี้ ครับ พิธีก็จะเริ่มแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC พ่อพ่อแม่แม่นะครับพี่ๆน้องๆทุกคนที่น่ารัก ทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้มีพิธี สู่ขวัญนาคนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปร่วมพิธีนะครับ ก็กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนนะครับ กับผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับผมวันนี้ อร่อยมากนะครับ ครับ แกงไก่กะทิโอ้โหสุดยอดมากครับผม
โทรทัศน์เลย ข่าวช่อง 7 คิดไม่ได้ออกมาโมเลยออกเลย
มาครับกินข้าวด้วยกันครับ
ออกกัน
มาบ่ได้ขา ขาขึ้นนั่งบ่ได้
นึกว่าผายไปว่า
ลำดับต่อจากไปนี้นะครับ พิธีสู่ขวัญนาค ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ใบบักย่อมใบคูณน่ะคือบ่เฮ็ดใส่ขันมาวานแน่
นี่นะดอกดาวเรืองแม่แน่นอน
ใช่ว่า
ลุกเฮ็ดเอาดอกดาวเรืองยอก็ปัดลุก
ไอ้หมู่เจ้าทาแต่คอยบอกแต่
นี่นี่ดอกมันเต็มอยู่
คันคอยบ่บอกหมู่เจ้าก็
กราบอนุโมทนาสาธุบุญไปยัง
ใบบักย่อมใบ
แฟนคลับทุกคนทุกท่านนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
นี่เด็ด
ที่มีส่วนร่วมในงานอุปสมบทในครั้งนี้นะครับผม บวชอุทิศส่วนกุศลไปให้กับน้องช้างนะครับ น้องชบาแก้ว น้องทองคูณ กราบอนุโมทนาสาธุครับผม
เอาไว้หลังก่อนเห็นมา
ทางแม่ครัวนะครับ ล้างถ้วยล้างชามนะครับผม งานบุญนะครับ อุปสมบทวันนี้นะครับ
อิมินา สักกาเลนะ พุทธังบูเช มะ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังบูเช มะ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังบูเช มะ
พิธีก็เริ่มแล้วนะครับผมตอนนี้
อะระหังสัมมา
สู่ขวัญนาคนะครับ
ภะคะวา
บรรยากาศ
ภะคะวันตังอะภิวาเท
สดชื่นสดใสนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ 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 ปริตวานะเมตตัง สเมตตา ภะทันตา อวิกขันติตา ปริตตัง ภะณันตุ
บรรยากาศการสู่ขวัญนะครับ สู่ขวัญนาค
รัตเต จันตลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมทั้งวงศาคณาญาติ บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ได้มาแสดงมุทิตาจิต ในการอุปสมบทในคราวครั้งนี้ จึงได้จัดการประกอบพิธีด้วยการบายศรีสู่ขวัญ ให้แก่นาคทองคำเพชรศรี ณ เพลาวันนี้ ขอให้สำเร็จกุศลกรรมตามความมุ่งมาด อันมีท้าวธตรัฐมหาราชผู้เรืองเดช ประจำต้นเขตทิศบูรพา พร้อมบริวารคณะธรรมกล้าหาญมหิทธิ์ ท้าววิรุฬหก ตัวสถิตด้าน
ตอนนี้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่าช้าง
เดชากล้าหาญ
คุณแม่ดอกรักกับ
ท้าววิรูปัก
ป้าเพลจะรู้สึกยังไงครับ อาการจะเป็นอย่างไรนะครับ
อันมีหมู่พญานาคเป็นบริวาร
ไปกันเลยครับ
อีกทั้งท้าวโลกบาลวรุราช
ขอกุศลผลบุญในครั้งนี้นะครับ คุณพ่อทองคำบวชอุทิศส่วนกุศล ไปให้กับน้องชบาแก้ว น้องทองคูณนะครับ ได้รับอานิสงส์อันแรงกล้านะครับผม น้อง ซึ่งจากไปก็คงจะได้รับผลบุญนะครับ และคงจะรู้สึกดีๆนะครับ ที่ครอบครัวของคุณพ่อทองคำนะครับ ได้บวชนะครับผม อุปสมบทในครั้งนี้นะครับผม คุณแม่ดอกรัก คุณพ่อมาดี คุณแม่มาดี มาดี คิดถึงลูกไหมล่ะ แม่ดอกรักคงจะรับรู้ได้แล้วนะครับผม ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง มีเกิดแก่เจ็บตายนะครับ พ่อไม้มาดีครับ หยอกพ่อไม้นะครับ บอกว่าคงจะคิดถึงลูก แต่ก็ผ่านไปแล้ว ทำใจได้แล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีพลัดมีพรากมีจากนะครับผม เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อทองคำนะครับ และครอบครัวนะครับผม บวชอุทิศบุญกุศลในครั้งนี้ ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ช้างก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ช้างที่จากไปแล้วก็ให้ได้รับบุญไปสู่สรวงสวรรค์นะครับผม ส่วนแม่พังดอกรักนะครับ กับป้าแพรที่อยู่ก็ขอให้ได้ลูกดกๆนะครับ ขอให้ทองคูณกับชบาแก้วได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกนะครับผม วันนี้พิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ สู่ขวัญนาค พรุ่งนี้ก็จะนำนาคไปบวชแต่เช้านะครับผม บวชแบบเงียบๆนะครับ ได้บุญกุศลเยอะมากนะครับ น้องช้าง และครอบครัวของน้องทองคูณนะครับผม คงจะรับบุญกันทั่วหน้านะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันศรัทธามานะครับผม ศรัทธาบุญมานะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญมากับครอบครัวน้องทองคูณนะครับผม ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนทุกท่านครับ
มาสามื้อนี้วันนี้ เจ้าย่านได้ไปชมชะนีไต่แก้ว ขันแจวแจวอยู่ภูผา ย่านได้ไปชมฝูงหมูถ้วยคำและเนื้อเถื่อน เจ้าย่านได้ไปอยู่เป็นเพื่อนฝูงผีขวนนาคเจ้า ย่านได้ไปเดินคีรีเที่ยวนอกเขต ย่านได้ไปเดินประเทศเที่ยวทางไกล อย่าได้ไปลงไหลชมพงไผ่และป่าไม้ อย่าได้ไปแล่นเล่นอยู่นำหมูลิงลม ขวัญนาคเจ้าอย่าได้ไปชมหมูลิงข้างเขา หมูนกเขาและเสือสิงห์ มีทั้งควายกระทิงและแหดช้าง อย่าได้ลงเขาเถื่อนถ้ำกวงหมู่คูหา ทั้งวังป่าและสัตว์ใหญ่ ซื่นซอยใสมายา อยู่ตะกตางามสะผู้ผักบุ้งและบัวทอง ทรงเกศหอมหวงเฮา ขวัญนาคเจ้าจงเข้ามาโฮม อัชชะในมื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ
ขามันได้กลับมา เลิกนี้เลิกได้มา
มาอยู่ใน อย่ามีความกังวลและเดือดร้อน อย่าได้คิดทั้งขอนหันไทย ให้เจ้ามาเฮียนเข้าในสีของสังเป็นเจ้านั่งวิจารณ์ ให้เจ้านาคมีอายุยืนนาน ได้เป็นทานสมภารบุญกว้าง อยู่สืบสร้างในธรรมจัตตโลธรรมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขังพลัง ให้เจ้านาคมีอายุยืนยาว วรรณะขาวผิวทอง สุขะทองโชโภคาธิราช ดังอินทธิราชท้าวภูมินทร์แดนดินองค์
พิธีก็ ไปเรื่อยๆนะครับ
น้อมทุกท่านท้าวจตุคาม
พิธีบายศรี
มาอวยพรสมชื่นย่อยกยืนให้ของดี
สู่ขวัญนาคนะครับผม
นอองคจุลีตั้งซอคิดฮอดหอสมภาร ถวายอาการทุกเมื่อเฮืองเหือแก้วเงินแห่ บูชาแลทุกคำเศร้า ตากมาเข้าถึงที่วัง
อนุโมทนาบุญกับ
ให้เจ้านาค
พ่อนาคนะครับ
มีความหวังอยู่สู่ทางวัตถุละการสามประการ
พ่อนาคทองคำนะครับผม
เฮียนกรรมฐานได้ทีถ้วนได้ครบถ้วนทุกสิ่งอัน 84,000 พระธรรมขันธ์ให้เจ้าได้ฮู้ อย่าได้หัวคิดผู้ทรงปัญญา ให้เจ้ามีความสมาธิเพียงพำพร้อม ใจอ่อนน้อมในธรรม เจ้าอย่าได้คิดนำทั้งโลก ให้เจ้าพ้นจากโศกเศร้าโศกา ให้เจ้านาคมีความสุขหาอย่าเดือดร้อนทุกคำเศร้าบ่ขาดท่า จึงถวายบาปกถาสัพพัญญูเจ้าไว้ว่า ชัยตุภาวัง ชัยมังคละ ชัยยะ มหามงคลความสุขสมบูรณ์จงมีแก่เจ้าวาม มาเยอะ
อนุโมทนาบุญนะครับ กับพ่อนาคทองคำนะครับผม พิธีบายศรีสู่ขวัญนาควันนี้นะครับ
แน่
กราบสาธุครับผม
ผม สังฆังสิทธิอุตกัง น้ำอันนี้เป็นน้ำสังฆังสงฆ์เจ้า เพิ่นก็บอกว่าอยู่สุขีพวกเฟลี่นี้พังผาดก็บ่อาจมาผจญวิทย์ใส่คนอยู่ภายนอก วิทย์ไปทางตะวันออกก็ให้สบาย วิทย์ไปทางตะวันตก
สาธุ
ปราศจากมลทินของผู้ข้าเถินชยันโตขึ้นกล่าวอ้างพระพุทธเจ้าสร้างให้ชนะมาร
หมู่เจ้าเว้าหมู่เจ้าบ่ได้คือข่อยหรอก
นั่งตัณหาทะยานนี้ฟังฟ้าวนั่งราคะเจ้าทะยานนี้นั่งอรดีกระดังนั่นพญามารแสนสั่นมาลาวีบางจำพวกขี้ราชสีเข้ามาใกล้บางจำพวกขี้สร้างใหญ่เอราวัณบางจำพวกขี้กุมพันและคุณนาคปืนหากเขายิ่งมาลูกคุณผาตกออกนอกตกออกหอกพุทธบัลลังก์เสียงปืนดังก้องทวีปพระพุทธเจ้าจึงรีบกล่าวพระคาถาว่าชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราทิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสมพุทธานังอัคคปโตปโมทาติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพระมจาริสูปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเถปทักขิเนสัทธาเทวะมนุษสานังพุทโธภควาติมะอะอุมะอะอุมะอะอุสาธุ
สาธ
เอา
ุ
<laughs>
ผมฟังมึงแล้วมันเข้าหูผมเลย
สัทธาเทวะมนุษสานังพุทโธภควาติ โอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธสิทธิเดชธัมโมสิทธิเดชสังโฆสิทธิเดช ฝ่ายอันนี้เป็นฝ่ายอันศักดิ์สิทธิ์ องค์พระพุทโธผู้มีฤทธิ์ประทานมาให้ข้าพเจ้าจะเอาไปผูกแขน ผีอยู่ในดินแดนแต่ลุ่มฟ้าหันหน้ามาเลยเห็นอย่างสันกลัวหูตามัวบ่แจ่งซองอยู่ในห้องจักรวาลผีตัวนี้มาบังเบียดฝ่ายอันนี้ไปเสียบตาผีให้มันหนีลอยโยดตัวได้โหดหันเข้ามาให้มันมรณะเศร้าสัวตาบจนกว่ามันสิย่อมพร้อมแล้วใส่กุญแจทำว่า อิสวะสุสุสวะอินะโมพุทธายะนะผูกโมมัดพุทยัตถาอุจยะปิดสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโรคาวินาสันตุ
สาธุ
อันนี้คอย
ลำดับต่อไปนี้
ยกบ่แม่นย่องเจ้าดอก
ครูบาอาจารย์ก็จะได้ ผูกแขนให้กับพ่อนาคนะครับผม ในการที่จะตั้งจิตตั้งใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัส
เขาบ่แม่นว่ามาอยู่ 2-3 คำ
ไปบวช ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผม
พอ2 นาทีไป
กับบุญกุศลที่บวชอุทิศให้กับ น้องชบาแก้วกับน้องทองคูณ ได้รับผลบุญกุศลกัน เป็นสิริมงคลนะครับ ขอให้ชีวิตครอบครัวของ คุณพ่อทองคำ
ก่อนให้อาจารย์เราผูก
ครอบครัวของน้องทองคูณ
ใบละหมื่นน่ะแม่เจ้าพ่อกับแม่น่ะ
ร่มเย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญ สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการนะครับผม ลำดับต่อไปนี้ก็คงจะเป็นพิธีการทาง
คันว่าพ่อเฒ่าก็ใบละ200,000
ผูกแขนนะครับผูกแขนนาคก็
เออเขาเป็นพ่อเฒ่าเขา
พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะได้เข้าไปผูกแขน พ่อนาคเป็นลำดับต่อไปนะครับ
เวลาเจ้าของตายเขาจะซอย500,000น่าผู้ใดมานี่
พิธีผูกแขนนาคนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะครับญาติญาติ
เออมันก็เดือนแน่แน่นั่นแหละ โอ้ยอย่าบอกดูหลายเป็นหนัก
หลังจากบายสีสู่ขวัญนาคเสร็จแล้วก็ ทำพิธี ผูกแขนนาคนะครับ
เออคันว่าผูกแขนกูจะไม่ผูกแขน ใจเอา ผมจ้างมา
กราบอนุโมทนาสาธุครับผม
เอาผูกกันไปเรื่อยๆผูกกันไปเรื่อยๆผูกไปเรื่อยๆเอา
สวัสดีครับ ผูกแขนให้นาคก่อนนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
นั่งที่ เออสมนาบุญคุณ นี่แหละจาก
นะครับ
น้องเขยเขาเฒ่าจานเบน นี่
เอาเป็นไหนนี่
นะ
เรื่อยบอก
เป็นน้องเมีย บอกเป็นน้องเมีย ที่เขาไอ้ เมียเราจัน
อาจารย์เดินมาบวชที่นั่นหลวงพ่อวัน
ครับ อ่านเลยนี่
ไอ้ตอนนั้นเจ้าบวช
ในเตียง เด้อ
ตอนก็ที่ไปแล้ว แต่ เขาไปอยู่เอส แต่ว่า ตอน คิดมาแล้ว
นี่มาหยิบใส่
นะครับผม ขออานิสงส์ผลบุญนันแรงกล้าของคุณพ่อทองคำนะครับ ที่บวชอุทิศส่วนกุศลไปให้กับน้องช้างที่ จากไปนะครับผมน้องชบาแก้วกับน้องทองคูณ ก็ขอให้ได้รับผลบุญกุศลกันทั่วหน้านะครับ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็เสร็จสิ้นพิธี สู่ขวัญนาคแล้วนะครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สาธุครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ